ในอดีตมีนักฟุตบอลไทยจำนวนไม่น้อยที่เดินทางไปค้าแข้งยังต่างประเทศ แต่มีไม่กี่คนที่สามารถไปสร้างชื่อได้ในเวทียุโรป โดยนักฟุตบอลไทยที่ไปสร้างชื่อได้มากที่สุด คงจะหนีไม่พ้นโค้ชเฮง วิทยาเลาหกุล ที่เคยไปค้าแข้งยังประเทศเยอรมนี กับทีมแฮร์ธ่าเบอร์ลิน และทีมซาบรุกเคนนานถึง ห้า ปีด้วยกัน อีกทั้งยังสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม จนได้รับฉายาว่าไทยบูม นอกจากโค้ชเฮงแล้วนะครับ อีกหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จนั่นก็คือโค้ชปั้ม วรวรรณ ชิตาวนิชที่เคยไปค้าแข้งที่ประเทศเดนมาร์กกับทีมวีบอก และอีกหนึ่งคนครับที่ได้ไปในช่วงเวลาสั้นๆ คือลีซอร์ธีรเทพวิโนไทย ที่เคยเล่นให้กับทีมเคลิเซ่สโมสรชั้นนำของประเทศเบลเยียม ซึ่งก็เป็นเวลาหลายปีแล้วนะครับ ที่นักฟุตบอลไทยยังไม่มีโอกาสได้ไปค้าแข้งในยุโรปอย่างจริงจัง จนกระทั่งธีรศิลป์ แดงดาครับ กลายเป็นนักฟุตบอลไทยคนล่าสุดที่ได้เดินทางไปค้าแข้งในยุโรปกับทีมอัลเมเรียในศึกลาลิกาสเปนโดยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลจาก เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด ผมกำลังดูวินาทีประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลไทยนะครับ เป็นวินาทีที่ธีรศิลป์ แดงดาครับนักฟุตบอลไทยคนแรกที่ได้ลงเล่นในศึกลาลิกาสเปนนะครับ เมื่อคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งผมก็เชื่อนะครับว่าน่าจะมีแฟนบอลจำนวนไม่น้อยที่ติดตามคู่นี้นะครับ แล้วก็ได้เห็นวินาทีประวัติศาสตร์นั้น แล้ววันนี้ครับ สปอร์ตรับอรุณในช่วงรับอรุณไทยลีก ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปพูดคุยกับรุ่นพี่นักเตะที่เคยไปค้าแข้งยังต่างประเทศในยุโรปมาแล้ว แล้วก็ถือว่าเป็นนักฟุตบอลไทยที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งนะครับ ก็คือโค้ชเฮงวิทยาเลาหกุล นักบอลไทยหนึ่งเดียวครับที่เคยไปเล่นในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีนะครับ รวมถึงยังมีบทสัมภาษณ์คุณพ่อของธีรศิลป์ แดงดาครับ นั่นก็คือพันอากาศเอกประสิทธิ์แดงดานะครับ ถึงความรู้สึกที่ได้เห็นลูกชายลงเล่นในสนามฟุตบอลในเวทีฟุตบอลระดับโลกนะครับอย่างลาลิกาสเปนมาฝากคุณผู้ชมกันครับ
ก็เป็นโอกาสของธีรศิลป์นะที่ที่ ไปได้จะได้ไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆนะที่สำคัญคือบรรยากาศการฝึกซ้อม สภาพอากาศอาหารการกินแล้วก็วัฒนธรรมนะซึ่งซึ่งตรงนี้ มันมีส่วนสำคัญที่จะช่วยให้ ฟอร์มการเล่นดีขึ้นเอออย่างผม กระโดดไปเล่นบุนเดสลีกาเลยเนี่ยมันก็ใช้เวลาปรับตัวอยู่แล้วนะครับคือการปรับตัวอย่างที่ผมบอกคือธีรศิลป์เห็น ลาลิก้าในทีวีเนี่ยทุกๆอาทิตย์เนี่ยผมคิดว่าเขาจะปรับได้ตัวได้เร็วกว่าเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ speed เกม ความ ความแข็งแกร่งแล้วที่สำคัญคือมันมันเป็นเรื่องของรายละเอียดของแท็กติกครับที่ว่าจะบริหารจัดการคู่ต่อสู้ยังไงให้สงบนิ่งซึ่งตรงนี้มันจะอยู่ที่ธีรศิลป์เนี่ยจะต้องรับรู้และทำความเข้าใจกับแท็กติกที่ โค้ชมอบหมายให้ซึ่งตรงนี้มีส่วนสำคัญมากนะครับซึ่งถ้าตัวเองทำตามแท็กติก และรายละเอียดที่โค้ชมอบหมายไว้ในเกมได้เนี่ยผมเชื่อว่าเขาสามารถที่ยืนหยัดเป็นตัวตัวจริงได้ด้วยครับผมครับ จริงๆแล้วมันจะใช้เวลาอย่างน้อยสามเดือนนะครับผมในการปรับตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพื่อนร่วมทีมนิสัยใจคอเอ่อวิธีการฝึกซ้อมการตรงต่อเวลา อาหารการกินบรรยากาศในการฝึกซ้อมและที่สำคัญคือ เวลาฝึกซ้อมเนี่ยมันมีรายละเอียดแท็กติกที่ต้องฝึกเอาไปฝึกซ้อมเนี่ยถ้าเขาทำความเข้าใจได้เนี่ยผมเชื่อว่าเขาไปได้ดีครับสิ่งสำคัญเลยที่ผมเห็นนักบอล ที่ไปอยู่เมืองนอกแล้วเนี่ย จะมีปัญหาในเรื่องของสภาพจิตใจถ้าสภาพจิตใจไปไม่พร้อมกับ ฟอร์มการเล่นเนี่ยมันก็จะทรุดไปเลยครับ โดยเฉพาะในเรื่องของ การบาดเจ็บ ความเหงา ถ้ามีแฟนแล้วเลิกเลยครับส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาเรื่องคิดถึงบ้านคิดถึงแฟนคิดถึง ข้าวเหนียวส้มตำปลาทูน้ำพริกปลาทูซึ่งตรงนี้มันต้องปรับให้ได้ครับแต่รูปแบบการฝึกซ้อมเนี่ยผมว่าตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยจะมีการฝึกซ้อมที่คล้ายคลึงกันอยู่แล้วครับ มันไม่มีมานานแล้วที่ว่าจะเห็นเด็กไทยเนี่ยไปเล่นในยุโรปนะครับตั้งแต่ผมเล่นมาในปีเจ็ดเก้าจนถึงตอนนี้ก็มีมีธีรศิลป์เนี่ยผมว่าตอนนี้มันเป็นแรงประกายให้กับเด็กๆด้วยที่ว่าเด็กมีเป้าหมายขึ้นนะครับนอกจากเป้าหมายในลีกบอลอาชีพในประเทศในในไทยพรีเมียร์ลีกแล้วเนี่ยแล้วก็ทีมชาติแล้วเนี่ยมันก็จะมีลีกในยุโรปซึ่งผมเชื่อว่ามันจะเป็นเป้าหมายของเด็กๆในอนาคตด้วยซึ่งเป็นแรงจูงใจที่ดีกับเด็กในอนาคตด้วยที่จะเดินตาม แบบธีรศิลป์ แดงดาครับคือ เราจะเห็นแบบพวกบราซิล พวกเกาหลีพวกญี่ปุ่นเนี่ยพอไปเล่นปั๊บเนี่ยหนึ่งค่าตัวถูกสองมีคุณภาพซึ่งผมเชื่อว่า ค่าตัวถูกและมีคุณภาพเนี่ยถ้าหากธีรศิลป์สามารถแสดงคุณภาพนี้ออกมาได้ในเกมผมว่าเขาต้องมองนักบอลไทยอีกแน่นอนเลยถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ไปเล่นใน major tournament ใหญ่ๆอย่างฟุตบอลโลก โอลิมปิกหรืออะไรเนี่ยแต่ว่าถ้าธีรศิลป์สามารถโชว์ฟอร์มได้ดีผมว่า ลีกทั่วโลกเนี่ยโดยเฉพาะแมวมองเนี่ยต้องกลับมามองประเทศไทยแน่นอนครับผมครับ พ่อแม่เขาเป็นคนหลงไหลในเกมฟุตบอลอยู่แล้วมันจนถึงมาถึงลูกเขาโดยเฉพาะน้องสาวเขาด้วยนะเราเห็นทั้งพี่ทั้งน้องเนี่ยไปไปเล่นเพื่อเมืองนอกคือความหลงไหลในเกมเนี่ย ผมว่าธีรศิลป์มีอยู่แล้วผมอยากจะ ให้กำลังใจเขาในเรื่องของการฝึกซ้อมที่หนัก แล้วก็อดทนในเรื่องของการดูถูก นะซึ่งตัวนี้ยังคงจะไม่มีแล้วนะครับในเรื่องการ เหยียดผิวต่างๆที่สำคัญคือใจต้องนิ่งครับพอไปเล่นแล้วเนี่ย ฟุตบอลมันอยู่ที่ว่าเราพร้อมขนาดไหนที่สำคัญต้องมีความมั่นใจแค่นั้นเองครับถ้าจะได้รับเลือก ลงไปเล่นตัวจริงเนี่ยอย่างที่บอกคือหนีตัวประกบให้เป็นพาบอลเข้าไปยิงให้ได้เหมือนที่ทำในไทยแลนด์ลีกเนี่ยผมคิดว่าธีรศิลป์เนี่ยโด่งดังแน่นอนครับผม
และนี่ก็เป็นคำแนะนำของรุ่นพี่ที่เคยมีประสบการณ์อย่างโค้ชเฮงวิทยาเลาหกุลนะครับ และตามที่ผมได้เกริ่นเอาไว้ในช่วงแรกผมมีบทสัมภาษณ์คุณพ่อของธีรศิลป์ก็คือพันอากาศเอกประสิทธิ์แดงดามาฝากด้วย โดยคุณพ่อของธีรศิลป์ได้กล่าวกับผมหลังจากที่ได้เห็นลูกชายลงเล่นว่าการได้เห็นลูกชายลงเล่นในลีกระดับโลกอย่างลาลิก้าสเปนเป็นความภาคภูมิใจของตนเองและครอบครัวและทำให้ฝันของตนได้เป็นจริงเนื่องจากตนเองไม่เคยได้เล่นฟุตบอลแบบจริงจังนี่จึงเป็นที่สุดของคุณพ่อแล้ว คุณพ่อของธีรศิลป์กล่าวกับผมต่อว่าตอนนี้ไม่ห่วงเรื่องเกมการเล่นแล้วและตนก็มั่นใจว่าธีรศิลป์จะสามารถยึดตำแหน่งตัวจริงได้ในเร็วๆนี้ ส่วนด้านความมุ่งมั่นของธีรศิลป์จากการที่ลูกชายยืนยันกับตัวเองว่าอยากจะไปเล่นในลาลิก้าทำให้ไม่มีความกังวลใจในเรื่องนี้ ส่วนสิ่งที่ห่วงที่สุดคงหนีไม่พ้นการที่ธีรศิลป์ต้องไปอยู่คนเดียวห่างไกลพ่อแม่เวลาที่มีปัญหาก็อาจจะทำให้ลูกชายเครียดได้ ซึ่งตนเองก็พยายามพูดคุยกับลูกชายอยู่เสมอ และล่าสุดก็ได้มีการส่งข้อความไปพูดคุยหลังจากที่ธีรศิลป์ได้ลงเล่นไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา ส่วนเรื่องการเดินทางไปดูลูกชายลงเล่นนั้นคาดว่าน่าจะเป็นช่วงเดือนตุลาคมหรือพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ นั่นก็คือคำแนะนำจากอดีตนักฟุตบอลรุ่นพี่รวมถึงความรู้สึกของคุณพ่อที่มีต่อธีรศิลป์แดงดาซึ่งแฟนฟุตบอลชาวไทยครับคงต้องส่งแรงใจไปช่วยเชียร์ธีรศิลป์แดงดาให้สามารถประสบความสำเร็จได้ตามที่เขาหวังเอาไว้เพื่อที่จะสามารถเป็นก้าวแรกของนักเตะไทยในการไปค้าแข้งในยุโรป แล้ววันนี้ครับสปอร์ตรับอรุณในช่วงรับอรุณไทยลีกหมดเวลาลงแล้วผมจันทิกาญจนวิเศษและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับ